วันนี้ก็จะมารีวิวตัว อุปกรณ์เสริมของ Mavic 2 Enterprise นะครับ เรียกว่าตัว Beacon ครับ Beacon ก็คือไฟส่องสว่างเป็นไฟกระพริบครับ อันนี้มาดูสเปคกันก่อนนะครับ ขนาดกว้างยาวนะครับ ประมาณ 6.8 เซนติเมตรคูณ 4 เซนติเมตรสูงประมาณ 2.8 เซนติเมตรครับ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อผ่านพอร์ต USB Micro นะครับ ชนิด Type B ครับกำลังไฟนะครับของหลอดไฟตัวนี้ก็คือ 1.6 วัตต์ครับ ให้ความสว่างมากสุดที่ 157 Candela หรือว่า 157 Candlelight นะครับ ก็คือ 157 แรงเทียนครับ หน้าตาของอุปกรณ์นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ด้านล่างจะต่อเข้ากับตัวโดรนครับ ตัวบนก็จะเป็นหลอดไฟนูนๆขึ้นมาครับ เหมือนไฟ LED ทั่วไป วิธีการใส่นะครับ ก็คือ เปิดฝาที่ตัวโดรนด้านบนครับ เมื่อเปิดฝาแล้วจะมีพอร์ตให้เชื่อมต่อครับ ระหว่างตัว beacon กับตัวโดรนครับ ให้ทำการเสียบเข้าไปครับ ต่อให้แน่นครับ แล้วก็ขันน็อตสองฝั่งจะได้ไม่หลุดตอนบินครับ ก็เดี๋ยวไปดูรีวิวกันครับว่าใช้งานจริงแล้วจะลักษณะประมาณไหนครับ test ตัว beacon ก่อนครับ ก็ให้ปิดเครื่องตัวโดรนก่อนนะครับ เปิดฝาที่ด้านบนของตัวโดรน แล้วก็ ใส่ตัว beacon เข้าไปแล้วก็หมุนให้แน่นครับ แล้วก็เปิดรีโมทเปิดตัวโดรนนะครับ เข้าแอป DJI Pilot ทำการกดเปิดตัว beacon ที่ตัวด้านบนซ้ายครับ ที่เป็นรูปหลอดไฟครับ จะทำการกดเปิดนะครับ กดที่รูปหลอดไฟครับ ครับ ความสว่างของ beacon มันก็จะประมาณนี้ครับ ครับ อันนี้ก็คือตัว beacon นะครับ มันจะกระพริบ เป็นไฟอยู่ที่ด้านหน้าของตัวโดรนครับ กระพริบไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะสั่งให้มันหยุดครับ ตัวนี้ก็จะช่วยนำทางในเวลาคับขันได้นะครับ ตำแหน่งที่ติดก็จะเป็นตำแหน่งที่อยู่ที่ด้านหน้าครับของตัวโดรน จะเป็นโมดูลเล็กๆ ติดเข้าไปครับ จะเป็นไฟสีขาวนะครับ กระพริบไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสั่งหยุดครับ ครับ ตัวนี้ก็คือไฟ beacon ของ Mavic 2 Enterprise ครับ ครับ เมื่อสั่งหยุดแล้วครับ ตัวไฟ beacon ด้านหน้าก็จะหยุดการทำงานครับ ก็จะไม่มีการกระพริบของไฟอีกต่อไป หน้าตาไฟเวลาติดตั้งก็จะเป็นแบบนี้ครับ ติดอยู่ที่ด้านบนด้านหน้า ของตัวโดรนนะครับ